ตอนนี้เราก็จะวุ่นวายอยู่กับปลาพวงนะครับ <laughs> เป็นลูกบอลเลยปลาโม่ง <laughs> โอ
ตัว้ใหญ่มาก
อ่า
แล้วมันก็จะพันกัน
ของแท้ครับของแท้ ปลาทูโม่งเข้า ตัวยังใหญ่เลยอ่ะ อืม
แล้วก็มันหลุดแล้วแหละมันหย่อน
นี่
หาย
กินเกาะไส้เกาะพันหางเลยล่ะ
นี่คือมันตึงอะ
ถ้าถ้ามันกินอ่าหนักหนักบ้างเนาบ้างหนักบ้างเนาบ้างก็จะเป็นปลาพวกนี้แหละครับวิ่งขึ้นวิ่งลงถ้าเราเอาไม่ทันมันก็จะเกิดอาการแบบนี้แหละ
อ๋อเมื่อกี้มันแน่นแล้วมันก็หย่อนลงมา
อ่าครับอ่าเดี๋ยวตึงเดี๋ยวหย่อนเดี๋ยวตึงเดี๋ยวหย่อนปลาโม่ง
ใจใจพักเนี่ย
ปลาโม่ง ไซส์สวยๆตัวใหญ่เนี่ย ตลาดหลายบาทนะแต่เวลาเราซื้อกินนะนะ
หย่อนได้ปกตินะ
เออ